สวัสดีจ้า กลับมาพบกันแล้วอีกเหลี่ยมพาเที่ยวนะครับผมโอ้ย วันนี้นี่ของเล่นใหม่มาจนได้ครับผม เต็นท์หลังคาครับผมเต็นท์หลังคาวันนี้พอดีได้มือสองมาจากที่ในกลุ่มเขาไปเล่นตัวอัพรุ่นอัพรุ่น ก็เลยได้มาราคาเบาๆเป็นหลังอ่อน หลังอ่อนของ MaxX นะครับ หนึ่งจุดสี่ ขนาด หนึ่งจุดสี่ เมตรเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดกัน มาติด ใช้ติดบนหัวเก๋งวันนี้มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่างบหมดงบหมดอืมเลยติดที่หัวเก๋งก่อนลองดูว่ามันจะ work ไหมถ้าไม่ work เดี๋ยวค่อยมาไว้ท้ายกระบะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ตอนนี้เป็นขา rack ที่เราจะใช้ติดเต็นท์นะครับผม เป็นขาของ เอส ซี อาร์ นะครับผมวันนี้มาที่ร้านใหญ่เลย เอส ซี อาร์ Thailand ราชา rack หลังคา อยู่ตัวเมืองนครปฐมนะครับผม เเดี๋ยวมาดูกันครับ
พี่ผมถามนิดนึงไอ้ข้างบนเนี่ยพอรับน้ำหนักได้ได้ได้กี่โลอ่ะพี่
ร้อย ร้อยอะพี่ ร้อยโลอะเพราะเราติดของสันนี่ไงพี่
อ๋อ อ๋อตรงนี้มันรับน้ำหนักได้เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ตรงนี้มันรับน้ำหนัก
อ๋อยึดยึดลงสัน
ราคาไม่ได้
อ๋อ
นี่ตรงนี้
วางลงสันอืม ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ๋อแรกตอนนี้เขาที่เขากำลังวัด วัดอยู่นะครับผมอืมแล้วเดี๋ยวจะไขน็อต อืมอันนี้เป็นรุ่น รุ่นที่ที่บอกว่าลู่ลมหน่อยนะครับผมว่ามันจะเสียงไม่ค่อยดังเขาว่างั้นนะครับ แต่ก็น่าจะดังเพราะเต็นท์ไม่เป็นไร ตอนนี้หลังจากวัดขนาดได้แล้วนะครับเขา mark จุดเสร็จแล้วที่เขาจะเริ่มยึดแล้วครับผม อันนี้ผมไม่อยากเข้าใกล้มากก็คือเดี๋ยว กลัวจะแบบพี่เขาทำงานไม่สะดวกนะครับเลยถ่ายไกลๆนะ อืม นี่ครับตอนนี้ยึดเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับผม
นางคนหนึ่งคนเดียว
ด้านหลัง
นางคนหนึ่ง ผมนางคนหนึ่ง
ใช้หมุนตัวนี้เป็นการเหมือนทำให้แน่นๆนะครับผม เวลาครั้งหน้าเราก็ อ่าเช็คตรงนี้ได้
ยี่สิบ อีกอีก อีกอีก อีก สิบเจ็ดสอง
โอเคครับ ตอนนี้ กำลัง
บอก
ยกขึ้นบนแล้วครับ
ไหวไหม ทำไงเบียร์เบียร์เบียร์ยกไว้ได้ปะเดี๋ยวเฮียจะข้ามหัวเฮีย มามารับนี่ มาน้องเบียร์ ระวังมือนะ ไม่ต้องงัดมาเลยมันเบา ไม่หนัก ยังงัดได้ไหมเบียร์ ไปยังอ่ะ ยกเลย ลงเด้อลงเด้อ ไอ้ยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่เลย
ตอนนี้ครับเหมือนจะติดปัญหานิดนึงครับ
พอใส่แล้วหนีบเออหนีบตัวยูเข้าไปได้ได้ไหม
ตัว เหล็กราวของ tent
ได้ไหม เฮียว่าน่าจะได้นะ
มันจะพอดีกับตัวน็อต
โอ้ได้เลย
เกือบพอดีกับน็อต แต่เหมือนจะขยับให้พอดี
เอาน็อตตัวเมียมาพี่เบียร์
โอเค
เออใส่สแตนเลสแล้วมีค่าขึ้นมาหน่อย
แล้วครับ เริ่มล็อกแล้วครับผม
เอาน็อตอะไรมันรุ่นน็อต
คาดว่าน่าจะ
โดนโดนฝน
ไปได้สวย
มันเป็นสนิมแล้วนะ
นี่ครับเกียร์เจ้าของร้าน
อัดให้แน่นเลยพี่เบียร์ นี่นี่ประแจอยู่นี่นัดไม่ต้องประแจอยู่นี่แล้ว สองมีสองมีสอง เอออัดให้แน่นเลย อันนี้เก็บ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ดูครับตรงนี้ เป็นเหล็กรูยึดตรงนี้ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าจะแน่นไหมนะครับ นี่ครับคานเหล็ก โอเคครับ ตอนนี้ลองทดสอบการเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กางสุดนะครับ เพราะว่าเหนื่อย
ไปเลย ไปเที่ยวไปเที่ยว
อ่ะ เกลที่นอนใหม่ เสาร์นี้ อุ้ยงงใหญ่เลย
ไป เอาขึ้นลง นานได้ไหม
โอ้โห ชอบไหมที่นอนใหม่เสาร์นี้เดี๋ยวไปเทส เฮ้ยไม่ร้องเว้ยไม่ร้องเว้ย โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองทดสอบกางแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กางพวกหน้าต่างนะครับเพราะมันร้อนเหลือเกินเดี๋ยวค่อยไปกางกันสนามจริงเดี๋ยวจะไปเที่ยวอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูนะครับผม นี่เสร็จแล้ว MaxXEquip หนึ่งจุดสี่ โอเค เรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค เป็นอันเรียบร้อยสมบูรณ์ เออ เดี๋ยวไปลองกางเต็นท์จริงๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูการเป็นไงโอเคสวัสดีครับ